สำบายดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ก็อยู่กับช่องตามมาตั๋ว Follow Me นะคะ พี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเสยสิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดยำไข่มดแดงนั่นเองค่ะเราก็ใส่หอมลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ข้าวคั่วค่ะพี่น้องข้าวคั่วเสร็จกับพริกคั่วค่ะพี่น้องแล้วคนให้เข้ากันนะคะ จริงๆบ่ต้องคนก็ได้นะคะสาวเสยลืมใส่น้ำปลานะคะพี่น้องผงชูรสตามนะคะ พี่น้องแล้วก็น้ำปลาค่ะคันอยากให้นัวจักหน่อยก็เติมปลาร้าลงไปนะคะสาวเสยลืมเติมคือจั่งว่าล่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องก็หน้าตาก็น่ารับประทานนะคะ
กินข้าวจ้าพี่น้อง มี อั่น ก้อยไข่มดแดง
มันใส่พริกหลาย
แล้วก็ผักขี้เหล็กจ้า
ผักหวาน
ผัดกะเพรา โอ้ ผักหวาน
ไม่ใช่ผักขี้เหล็กมันจะเป็นผักหวาน
ตำบักหุ่งจ้า มาเด้อจ้า
หวาน หวานดอก
มันก็เป็นดอก
ตัว
อืม พี่น้อง
ค่ะ
อืม จ้ะ
ก็หวานแซ่บก็ล่ะ
มากินข้าวป่านำกันจ้าพี่น้อง ยำไข่มดแดงของเราเทื่อแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มากินนำกันนะคะ ไข่มดแดงช่วงนี้นะคะกับราคาแพงมากเลยนะคะ พี่น้อง โลละหกร้อยบาทนะคะ สาวเสยซื้อมานี่ห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง ได้ออเจาะหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็มากินข้าวนำกันนะคะ สาวเสยก็ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้อง พ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ พี่น้อง สาวเสยก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตามมาตั๋วของเฮานำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ